เกษตรกรที่ไร้เอกสารสิทธิ์เช่าที่ดินจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ สิบหก มิถุนายนนี้ ชงครม.รอลุ้นกันครับ เตรียมชงเรื่องเยียวยาเกษตรกรที่ไร้เอกสารสิทธิ์และเช่าที่ดิน เข้าครม.วันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นี้ครับตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เสนอเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ให้เกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน และเป็นผู้เช่าที่ดินทำการเกษตรครับ ซึ่งได้เสนอเรื่องให้แก่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ซึ่งภายหลังการประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมา ได้มีมติเห็นชอบ และคาดว่าจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของครม.ในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นี้ครับ ซึ่งด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าการได้รับเงินเยียวยานั้นจะช่วยเกษตรกรกลุ่มนี้ได้อย่างมากเลยครับ เนื่องจากการไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน หรือต้องเช่าที่ดินเพื่อทำการเกษตร ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนด้อยโอกาสอยู่แล้ว หากครม.มีมติเห็นชอบ ก็จะเร่งส่งชื่อให้ธนาคารธกส.จ่ายเงินให้เร็วที่สุดครับทางด้านนายกษาปเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารธกส.ได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมา โดยได้เปิดเผยข้อมูลการโอนเงินว่าธนาคารธกส.ได้โอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรที่ใช้บัญชีธนาคารอื่นแล้วจำนวน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายครับ ทำให้ยอดเงินโอนรวมตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงณปัจจุบันโอนแล้ว เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ ในส่วนล่าสุดกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของบัญชีธนาคารซึ่งเกษตรกรแจ้งข้อมูลเข้ามาเพิ่มอีกจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย หากได้รับคำยืนยันจากธนาคารต่างๆแล้ว ธนาคารธกส.ก็จะดำเนินการโอนเงินให้ทันทีครับส่วนที่ยังไม่สามารถโอนได้มีจำนวนถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เนื่องจากว่าไม่พบบัญชี บัญชีไม่ถูกต้องและบัญชีไม่เคลื่อนไหวครับก็ขอเร่งประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางให้เกษตรกรเข้าไปแจ้งหมายเลขบัญชีใหม่ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ ใครที่ยังไม่ได้เงินเช็คบัญชีด้วยครับว่าบัญชีของเราไม่ถูกต้องไม่เคลื่อนไหวหรือเปล่า ให้รีบเข้าไปแจ้งใน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับส่วนทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการส่งเจ้าที่ไปพบเกษตรกรถึงบ้านเลย เพื่อให้เกษตรกรที่มีคุณสมบัติครบได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรครั้งนี้ทุกๆรายครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์การโอนเงินเยียวยาเกษตรกรล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ล่าสุดคณะกรรมการกลั่นกรองได้เห็นชอบที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะได้นำเสนอครม.ต่อในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นี้ก็มารอลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไงครับส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินเนื่องจากบัญชีไม่ถูกต้องไม่พบบัญชีบัญชีไม่เคลื่อนไหวตอนนี้ยังมีเหลืออยู่อีก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายเยอะทีเดียวครับให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้เงินรีบเช็คบัญชีของเราครับว่าไม่ถูกต้องไม่เคลื่อนไหวหรือเปล่าและไปแจ้งเลขบัญชีใหม่ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยด่วนเพื่อให้ได้รับเงินโดยเร็วครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ